คุณผู้ชมคะการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยถูกจับตามองเป็นไปทั่วโลกนะคะเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่าการจับตาเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้าการประชุมส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีการคาดการณ์กันว่าสีจิ้นผิงจะใช้เวทีนี้ค่ะในการกระชับอำนาจปกครองจีนซึ่งก็รวมถึง1ประเทศ2ระบบด้วยคุณทิพย์ตะวันคะถ้อยแถลงของผู้นำจีนเมื่อวานนี้เนี่ยถอดความออกมาได้ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วหลักๆที่พูดถึงก็คือเรื่องของความมั่นคงเสถียรภาพแล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สีจิ้นผิงเนี่ยพูดมาโดยตลอดและเวทีประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ในรอบนี้ก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งเวทีค่ะที่เขาใช้ในการประกาศเจตนารมณ์ค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าไม่ผิดไปจากการคาดการณ์สำหรับคอการเมืองจีนนะคะเพราะว่าการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์รอบนี้กลายเป็นเวทีประกาศความสำเร็จแล้วก็วิสัยทัศน์ของรัฐบาลจีนภายใต้การนำของสีจิ้นผิงค่ะ สีจิ้นผิงนำทีมแกนนำระดับสูงสุดนะคะในพรรคคอมมิวนิสต์จีนเข้ามาภายในมหาศาลาประชาคมท่ามกลางเสียงปรบมือของสมาชิกพรรคจากทั่วประเทศกว่า 2,300 คนและการจับจ้องจากผู้คนทั่วโลกค่ะโดยหนึ่งในวาทะเด็ดจากถ้อยแถลงเปิดการประชุมของผู้นำจีนในครั้งนี้แน่นอนว่าหนีไม่พ้นเรื่องของไต้หวันนะคะ
解决台湾问题是中国人自己的事，要由中国人来决定。我们坚持以最大诚意，尽最大努力，争取和平统一的前景，但绝不承诺放弃使用武力，保留采取一切必要措施的选项，为社会主义服务，坚持。
เมื่อพูดถึงไต้หวันนะคะท่าทีของจีนชัดเจนมาโดยตลอดค่ะนั่นก็คือเรื่องของไต้หวัน ใครก็ห้ามยุ่งค่ะแล้วก็จีนพร้อมจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อรวมไต้หวันนะคะซึ่งคำพูดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ลมปากเท่านั้นด้วยค่ะเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของกองทัพจีนตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะนับตั้งแต่ที่มีการตรวจพบเท่านั้นนะคะเขาพบเขาว่าจีนส่งเครื่องบินรุกล้ำเข้ามาในเขตป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะคะปี 2019 เนี่ยตลอดทั้งปีมีไม่เกิน 20 ลำค่ะถัดมามี 380 ลำนะคะขณะที่เมื่อปีที่แล้วมีเกือบ 1,000 ลำค่ะแต่ตัวเลขนี้คุณผู้ชมยังไม่เยอะเท่าปีนี้นะคะเพราะว่ายังไม่ทันหมดปีปาเข้าไปมากกว่า 1,300 ลำแล้วค่ะโดยในจำนวนนี้ 446 ลำบินโฉบข้ามเส้นแบ่งเขตป้องกันภัยของไต้หวันในเดือนสิงหาคมเพียงเดือนเดียวนะคะซึ่งเดือนนั้นเป็นเดือนที่แนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐตัดสินใจกระตุกหนวดมังกรค่ะด้วยการเดินทางเยือนไต้หวันค่ะ นับตั้งแต่การเยือนของเพโลซีนะคะจีนดำเนินนโยบายที่แข็งกร้าวต่อไต้หวันมากขึ้นค่ะโดยในเดือนที่แล้วทั้งเดือนมีเพียงแค่3วันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมที่เครื่องบินรบจีนไม่ได้บินเฉียดเข้าใกล้ไต้หวันค่ะ แม้ว่าตลอดช่วง100นาทีของสุนทรพจน์สีจิ้นผิงจะให้น้ำหนักกับไต้หวันค่อนข้างมากนะคะแต่ไต้หวันไม่ใช่เรื่องเดียวที่ผู้นำจีนให้ความสำคัญค่ะเพราะว่าเวทีนี้คือเวทีประกาศผลงานตลอด5ปีที่ผ่านมาของพรรคดังนั้นฮ่องกงค่ะจึงถูกยกขึ้นมาเป็นเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จในการใช้อำนาจอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนค่ะโดยนับตั้งแต่จีนกระชับอำนาจเหนือฮ่องกงผ่านการออกกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่และปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงตั้งแต่เมื่อปี 2019 ผู้นำจีนประกาศความสำเร็จนะคะที่สามารถจัดการฮ่องกง
为社会主义坚持百花齐放、
จนอยู่หมัด
百家争鸣崇高事业，
ประเด็นนี้สะท้อนถึงจุดยืนสำคัญหนึ่งของผู้นำจีนค่ะนั่นก็คือเรื่องของความมั่นคงและเสถียรภาพ
作出新的更大更社会主义文化发展道路，
ซึ่งถือเป็นจุดขายหลักของพรรคคอมมิวนิสต์ภายใต้แบรนด์สีจิ้นผิงนะคะต่างจากพรรคในยุคก่อนๆเช่นสมัยเติ้งเสี่ยวผิงที่ชูประเด็นเศรษฐกิจหรือว่าเหมาเจ๋อตุงกับการปฏิรูปประเทศค่ะ
增强文化。
เมื่อพูดถึงความสำเร็จตลอดช่วงเวลาท้าทาย 5 ปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าโควิด -19 ต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะคะโดยนโยบายโควิดเป็นศูนย์ถือเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยกดตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตในจีนให้ต่ำกว่าชาติอื่นๆค่ะข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกเขาชี้นะคะว่าประเทศที่พบโควิด -19 เป็นประเทศแรกอย่างจีนมีผู้ติดเชื้อคุณผู้ชมดู 8 ล้านเศษเท่านั้นค่ะต่างจากสหรัฐอเมริกาประชากรของสหรัฐเนี่ยน้อยกว่าจีน 3-4 เท่านะคะแต่ผู้ติดเชื้อทะลุ 95 ล้านคนไปแล้วขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตในจีนมีไม่ถึง 28,000 คนค่ะทั้งที่จีนมีประชากรมากกว่า 14,000 ล้านคนค่ะ แม้ว่าหลายคนจะมองว่าความสำเร็จนี้ของจีนแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงลิบนะคะโดยเฉพาะผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคมที่ตกหนักกับประชาชนรวมทั้งตั้งคำถามด้วยค่ะถึงความเหมาะสมในการใช้นโยบายสุดโต่งดังกล่าวแต่ถ้าไปถามผู้นำจีนเขาใช้เวทีประชุมพรรคในครั้งนี้นะคะยกย่องมาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งชี้ว่าจีนให้ความสำคัญกับประชาชนและชีวิตของประชาชนต้องมาก่อนค่ะดังนั้นรัฐบาลจึงเลือกปกป้องความปลอดภัยและสุขภาพของคนในประเทศอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ ถ้าเราถอยออกมามองภาพรวมของสุนทรพจน์เปิดการประชุมของสีจิ้นผิงนะคะอาจจะพูดได้ว่าทั้งหมดเชื่อมโยงกันภายใต้แนวคิดที่ว่าประเทศจีนจะต้องมั่นคงเป็นปึกแผ่นแล้วก็มีเสถียรภาพค่ะคุณเจชตาคุณพรวดีคะมีตัวเลขนะคะที่เขามีการรายงานกันว่าเขาไปนับค่ะว่าคำพูดของสีจิ้นผิงที่พูดถึงเรื่องความมั่นคงเสถียรภาพ แล้วก็ความปรองดองกันแบบนี้ มีพูดกันกี่ครั้งเขาบอกว่ามีทั้งหมด 89 ครั้งค่ะมากกว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วที่มีเพียง
อ๋อ
55 ครั้งเท่านั้นเอง
อาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะว่าพอมีนโยบาย Zero COVID ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความแตกแยกขึ้นในสังคมด้วยเหมือนกันนะคะหลายคนอยากจะให้ยกเลิกเช่นเดียวกับประเทศรอบข้างเองก็เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่างบ้านเราค่ะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้รับการจับตานั่นก็คือนโยบายเศรษฐกิจรวมถึงการวางตัวคนที่จะกุมบังเหียนด้านเศรษฐกิจต่อไปค่ะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักจากนโยบายซีโร่โควิด คาดการณ์กันนะคะว่าจีนคงยังไม่ยกเลิกนโยบายในระยะอันใกล้นี้หรอกค่ะแต่ว่าการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะฉวยโอกาสที่เกิดขึ้นในวิกฤตนี่เป็นสิ่งที่ประธานสภาหอการค้าไทยก็ให้ความสำคัญค่ะ แม้จะยังไม่ชัดเจนนะคะว่าในการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ที่มีขึ้นในสัปดาห์นี้จะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนโยบายซีโร่โควิดหรือไม่แต่นายสนั่นอังอุบลกุลประธานสภาหอการค้าไทยก็คาดหวังค่ะว่าถ้าเกิดมีการผ่อนคลายนโยบายดังกล่าวจะส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวการค้าการลงทุน ที่ผ่านมาแม้ว่าไทยจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของอาเซียนแต่กลับเป็นประเทศที่จีนมาลงทุนเป็นอันดับ6น้อยกว่าสิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนามและลาวทั้งๆที่เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ระหว่างกันในขั้นดีค่ะหอการค้าไทยจึงได้ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตจีนในไทยทำการศึกษาด้านโอกาสและอุปสรรคเพื่อส่งเสริมการลงทุนระหว่างกันให้มากขึ้นโดยเฉพาะในเขต EEC รวมทั้งภาคอสังหาริมทรัพย์การเร่งลดข้อจำกัดในการค้าการลงทุนจึงเป็นสิ่งสำคัญ
รถยนต์ไฟฟ้านี่แน่นอนนะครับที่จีนตอนนี้กลายเป็นผู้ผลิตรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้ก็ประกาศแล้วจะมาลงทุนในประเทศไทยขณะเดียวกัน ถ้าเรามีการปรับเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบกฎหมายเพื่อจะให้ความสะดวกกับ ชาวต่างชาติเนี่ยมาลงทุนในเรื่องอสังหานะครับก็คิดว่าส่วนนี้เราได้ ทั้งสองอย่างเลยนะครับลงทุนเอาเทคโนโลยีเข้ามาเอาคนเก่งเข้ามาขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้เขาเนี่ย มา อาศัยอยู่ที่นี่นะแล้วก็เขาอยู่ที่นี่แล้วก็จะ เป็นคนที่บอกว่ามีจับจ่ายใช้สอยต่างๆเนี่ยนะครับก็คงจะสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติของเราโดยรวมครับ
แต่ว่าก็มีบทเรียนที่เห็นจากต่างประเทศในกรณีการถือครองอสังหาริมทรัพย์จนทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศนั้นๆพุ่งสูงขึ้นยกตัวอย่างสิงคโปร์ค่ะหรือว่าการทำธุรกิจจนไปกระทบกับ SME ในประเทศซึ่งไทยก็สามารถนำมาใช้เป็นข้อควรระวังพร้อมทั้งวางกฎเกณฑ์หรือมาตรการเพื่อป้องกันความเสี่ยงได้ค่ะ
เพราะพวกนี้เนี่ยมันเป็นบทเรียนที่ดีอยู่แล้วนะครับเราต้องมี ลักษณะเป็นโซนนิ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ย มาแล้วเนี่ยนะรู้สึกว่าเขายังเคารพนะ ใน ความเป็นไทยของเราแล้วผมคิดว่าถ้าประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยเราไม่เคยมีปัญหากับจีนเลยนะครับ ทางด้านประชาชนทางด้าน เกี่ยวกับ การทหารหรือการเมืองอะไรต่างๆเราค่อนข้างจะไปได้ดีนะครับ ฉะนั้นผมว่าเราต้องใช้โอกาสอันนี้ที่เราได้เปรียบกว่า ประเทศอื่นนะให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับ
ประธานสภาหอการค้าไทยมองว่าเป้าหมายสำคัญของจีนอย่างหนึ่งนั่นก็คือการปรับ GDP ให้ได้ 4-5% ค่ะ เพราะว่าการปิดประเทศทำให้ GDP ร่วงลงมาอยู่ที่ราวๆ2% และอาจจะชะลอลงอีกในปีหน้า ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่จีนเร่งเครื่องยนต์เศรษฐกิจ ก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยได้เช่นกัน ทั้งการท่องเที่ยว การส่งออกอาหารผลไม้ แต่ก็ขึ้นกับการฉวยโอกาสให้ถูกจังหวะ เร่งใช้ประโยชน์จากระบบโลจิสติกส์ ซึ่งถ้าหากว่ารถไฟความเร็วสูงไทยจีนแล้วเสร็จใน 5 ปีก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสได้อีกมากค่ะ